โอเคนะคะ เพื่อนๆเรามาใส่ กะทิลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็นำไก่ลงไปเลยนะคะ เติมน้ำไปอีกนะคะเพื่อนๆรอให้ไก่สุกก่อนนะคะรอให้ไก่ ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆวันนี้พี่นาก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่นาจะมาแกงนะคะ หน้าตาของแกงเขียวหวานพี่นาก็เป็นแบบเขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะคะที่พี่นาเตรียมไว้ น้ำพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ผักนะคะแล้วก็มะเขือไก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้พี่นาก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่นาจะมาแกง แกงเขียวหวานพี่นาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะวันนี้เพื่อนๆวันนี้พี่นาก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่นาจะมาแกงแล้วก็มะเขือไก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะโอเคนะคะนี้ก็หม้อใหญ่อีกแล้วนะคะหม้อใหญ่อีกแล้วจุจุไปเลย
ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเติมน้ำพอขลุกขลิกก็พอนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อ่าน้ำกะทิลงไป
เพื่อนพี่นาจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี้นะคะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ โอเคนะคะ
เราก็มะเขือไก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เติมน้ำแล้วก็เอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะโหระพาลงไป
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะโอเคนะคะ
นะคะ หน้าตาของแกงเขียวหวานพี่นาก็เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่นาจะมาแกงแล้วก็มะเขือไก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะโอเคนะคะ ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเติมน้ำพอขลุกขลิกก็พอนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำกะทิลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเติมน้ำพอขลุกขลิกก็พอนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำกะทิลงไป
นี้ก็หม้อใหญ่อีกแล้วนะคะหม้อใหญ่อีกแล้วจุจุไปเลย
ไปตักใส่ถ้วยกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ
โอเคนะคะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานพี่นาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะวันนี้
ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆไปอีกนะคะเพื่อนๆรอให้ไก่สุกก่อนนะคะรอให้ไก่ ใส่มะเขือลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ เอากะทิลงหม้อเลย ใส่ผักลงไปเลยนะคะโหระพาลงไป เติมน้ำ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ โอเคนะคะ แกงเขียวหวานพี่นาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะวัน
จากนั้นก็นำไก่ลงไปเลยนะคะ เติมน้ำ
เขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะคะที่พี่นาเตรียมไว้ น้ำพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ผักนะคะ ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่นาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ
แล้วก็เอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะโหระพาลงไป
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุน